จะมาดูอาการของเชฟดูราแม็กกัน การสตาร์ทติดแล้วดับ คันนี้ได้ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วว่าเป็นที่ตัวไหนเสีย แต่ไฟ check engine ไม่ไฟ ไฟไม่โชว์ไฟ check engine ไม่ขึ้น ตอนนี้ได้ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว ว่าเป็นที่ตัวไหน ตัว Air โฟร์ มีปัญหา เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวใหม่กัน เอ้ย นี้ได้ทำการเปลี่ยน Air โฟร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะหายหรือไม่หาย เรียบร้อยดี จบไปอีกเคสหนึ่งครับกับเชฟ สตาร์ทติดแล้วดับ ไปหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ Air โฟร์ เสีย